ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยและก็พี่น้องชาวลาวนะครับ วันนี้นะครับผมทีมงานช่องมะม่วงกล้วย Studio จะพามาเที่ยวชมบรรยากาศนะครับ ของ กาแฟนะครับ เป็นร้านกาแฟ 200 ล้านนะครับผม นี่คือเนี่ยที่เราเห็นอยู่นี่ครับคือร้านกาแฟ 200 ล้านนะครับ เจ้าของเป็นคนไทยนะครับ นี่ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเป็นข่าวเลยนะครับ ร้านกาแฟ 200 ล้านครับ ใครที่สนใจก็ มาเที่ยวชมบรรยากาศได้นะครับผมที่ จังหวัดสุรินทร์ครับอำเภอสังขะนะครับผม ก็พิมพ์ค้นหานะครับใน Google Map นะครับ ไร่แคนดูนะครับผมไร่แคนดู ก็จะขึ้นเลยนะครับผมร้านกาแฟ 200 ล้านนะครับ ก็บรรยากาศด้านในก็จะประมาณนี้นะครับผม มีคนมาเที่ยว มากมายเลยนะครับผมช่วงนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศด้านในนะครับผมโอ้สุดยอดมากเลยครับ ราคา 200 ล้านนะครับ โอ้ เจ้าของเป็นคนไทยนะครับ ผมได้ไปสัมภาษณ์มาแล้วนะครับผม เจ้าของเป็นคนไทยตอนแรกคิดว่าเจ้าของเป็นชาวต่างชาติไม่ใช่นะครับผมเป็นคนไทยทั้งสองคนเลยนะครับผม ทั้งสามีและภรรยานะครับ ก็ เป็นคนไทยนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจก็เรียนเชิญ แวะมาเที่ยวชมบรรยากาศได้นะครับ ส่วนอาหารก็จะเป็นแบบ สไตล์ อเมริกันนะครับผมสไตล์แบบ อยู่ต่างประเทศนะครับผมก็จะเป็น ขนมปัง ถ้าอาหารตามบ้านเราก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นเมนูข้าวผัด แล้วก็ จะเน้นกาแฟแล้วก็เป็นขนมปังซะมากกว่านะครับซะส่วนใหญ่นะครับ นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ก็มีผู้คนมาเที่ยวชมมากมายเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ แคนดูนะครับ ไร่แคนดู อยู่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้มีที่จอดรถกว้างขวางนะครับ ใครที่สนใจก็ มาเที่ยวชมได้นะครับ นี่บรรยากาศด้านข้างก็ จะประมาณนี้แล้วก็นี่คือบรรยากาศด้านในนะครับผม ก็ รอนิดนึงนะครับ เพราะว่าคนเดินทางมา เยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่ขนมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่ท่านเห็นในภาพนะครับผม นี่จะเน้นขนมปังแล้วก็ กาแฟนะครับ ถ้าเป็นอาหารอย่างอื่น ถ้าใครหวังว่าจะไปกินอาหาร แบบอย่างอื่นนะครับ ตามร้านคาเฟ่ก็จะไม่ใช่นะครับ อันนี้จะเป็นสไตล์แบบ ยุโรปนะครับ บ้านข้างในก็จะเป็นสไตล์ยุโรปหมดเลยครับ ติดแอร์ทั้งหลังนะครับผมใครที่สนใจนี่คือห้องน้ำนะครับ นี่บรรยากาศห้องน้ำนะครับผม นี่ คน สุดยอดเลยครับ ใครที่อยากมาเที่ยวชมก็ได้เชิญนะครับผมทุกๆท่านเลยนะครับ นี่ ร้านกาแฟ